ครับผมสวัสดีครับนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงเรื่องของเทคนิคนะครับในการเตรียมสอบสัมภาษณ์แบบออนไลน์กันนะครับ ก่อนหน้านี้เราทำ portfolio มา หลายๆ คนก็ทำค่อนข้างที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเจอแน่นอนก็คือเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของสัปดาห์นี้นะครับบทนี้เราจะอยู่กันตรงนี้สองสัปดาห์ด้วยกันนะครับ โดยสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะเป็นการ ทดสอบก่อนว่าสัมภาษณ์นะครับ เราเดี๋ยวจะให้ทำคู่กันเนาะท้ายคาบละกัน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อนว่าเทคนิคนะครับของการสอบสัมภาษณ์เป็นอย่างไร วันนี้เดี๋ยวมีคลิปให้เราดูด้วยคลิปหนึ่งนะครับ เป็นดรนะครับ เป็นอาจารย์เมย์นะครับของ We Mahidol เข้ามาให้ความรู้เราคุณจะเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็เลยเอามาให้พวกเราดูด้วยเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ
ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า บางครั้งการสอบสัมภาษณ์อาจจะย้ายจากการสอบสัมภาษณ์แบบ onsite มาสู่การสัมภาษณ์แบบออนไลน์ ถ้าจะสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ให้แซ่บๆ เขาต้องทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ แซบในที่นี้ก็คือ S A P แซบก่อนสัมภาษณ์ S ก็คือ schedule ต้องรู้ค่ะว่าตารางการสอบสัมภาษณ์นั้นคือวันไหนเวลาไหน นอกจากเรารู้แล้วควรจะแจ้งคนที่บ้านให้รู้ด้วย จะได้ไม่มีคุณแม่มาเรียกให้ไปซื้อน้ำปลา คุณป้ามาเรียกให้ไปซื้อกะปิในระหว่างการสอบสัมภาษณ์ ถ้าจะให้ดีสอบสัมภาษณ์เมื่อไหร่ ติดป้ายติดกระดาษเล็กๆไว้หน้าห้องหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ จะได้ไม่มีใครมารบกวน A Application และ Tools การสอบสัมภาษณ์ออนไลน์นั้นมักจะเป็นการสอบสัมภาษณ์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Zoom WebEx Google Meet Microsoft Teams หรือแม้กระทั่ง ไลน์ ถ้าแอปพลิเคชันไหนที่เราไม่คุ้นเคย อย่าลืมดาวน์โหลดลงมาในเครื่องของเราล่วงหน้า และซักซ้อมการใช้งานให้ดี บางคนอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องอุปกรณ์ ไม่สามารถรองรับหรือใช้งานแอปพลิเคชันบางอย่างได้ อย่าเพิ่งไปซื้อใหม่ลงทุน แต่ให้ลองคุยกับคณะหรือหลักสูตรที่เราจะสอบสัมภาษณ์ซะก่อนว่าเรามีข้อจำกัดอะไรบ้าง แล้วจะสามารถแก้ไขหรือว่าชดเชยได้ยังไง นอกจากเรื่องของอุปกรณ์และแอปพลิเคชันแล้ว อย่าลืมเช็คเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย ลองดูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นใช้งานได้ดีไหม ถ้าตำแหน่งที่เรานั่งทำงานอยู่เป็นประจำใช้งานไม่ดี อาจจะลองไปสำรวจค่ะว่าตำแหน่งไหนที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตดี เตรียมแผนสำรองไว้สักนิดนึงว่า ถ้าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ประจำอาจจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi มีปัญหา จะย้ายไปใช้อินเทอร์เน็ตที่ไหน เช่นไปใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือเป็นต้น นอกจากนี้จะต้อง preparation ก็คือมีการเตรียมพร้อมซักซ้อมก่อน ให้แน่ใจว่าทันทีที่ใบหน้าของเราเสียงของเราปรากฏอยู่ต่อหน้าคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์นั้น สาม อย่างที่ต้องชัดค่ะ หนึ่ง เสียงชัด สอง ภาพชัด สาม สื่อชัด ชัดทั้ง สาม ชัดหรือเปล่า ถ้าจะให้ดีลองซ้อมด้วยการเปิดใช้แอปพลิเคชันนั้น อาจจะหาเพื่อนค่ะมาจับคู่กัน ให้เพื่อนสวมบทเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์ แล้วพูดคุยสอบถามให้เราลองแชร์ไฟล์ต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันการสอบสัมภาษณ์ดูล่วงหน้า ลองดูซิว่าหน้าเวลาออกจอแสงเป็นยังไง มืดไปไหม ไม่ใช่ว่าพอกรรมการสอบสัมภาษณ์ อุ้ยตาย กรรมการนึกว่ากำลังดูหนังสยองขวัญอยู่ มาแซบกันตอนระหว่างสอบสัมภาษณ์บ้าง ระหว่างสอบสัมภาษณ์ S ตัวแรกก็คือ standby ถ้าเขานัดสอบสัมภาษณ์ตอน สิบโมงครึ่ง อย่าตื่น สิบโมงครึ่งนะคะ ตื่นก่อน อาบน้ำ ล้างหน้า แต่งตัว ถ้าเป็นนักเรียนใส่ชุดนักเรียน ถ้าเป็นเด็กซิ่วใส่ชุดสุภาพ จากนั้นเวลาสอบสัมภาษณ์ควรจะเข้าไป standby หรือเตรียมพร้อมก่อนเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาที ถ้าเป็นไปได้อาจจะเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มของคณะหรือว่าหลักสูตร เพื่อจะได้รู้เวลานัดหมาย หรือถ้ามีการแจ้งเปลี่ยนแปลงก็จะได้ปรับตัวได้ทัน A นั่นก็คือ answer with attitude อันนี้จริงๆแล้วอาจจะไม่ต่างกับการสัมภาษณ์ on-site นะคะ นั่นก็คือระหว่างที่กรรมการถามคำถามนั้น ไม่ใช่ถามคำตอบคำ แต่เวลาถามจะต้องใช้โอกาสการตอบคำถามนั้น ในการนำเสนอตัวเองออกมาให้ดีที่สุด มาถึงตัว P ค่ะ P ระหว่างสอบสัมภาษณ์นั้น ไม่ใช่แซบธรรมดา แต่เป็นแซบเลย เพราะว่ามันมีตั้ง สาม P น่ะ P ตัวแรก Presentation ทุกอย่างที่คณะกรรมการมองเห็นได้ยินและรู้สึก ล้วนแล้วแต่มีผลต่อการตัดสินใจของคณะกรรมการทั้งนั้น ดังนั้นค่ะ เตรียมให้ดีว่าระหว่างที่สอบสัมภาษณ์ เราจะ present ตัวเองออกไปยังไง อยากให้เขาดูว่าเราเป็นคนเป็นมิตร ก็อาจจะต้องยิ้มให้เยอะหน่อย อยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนมั่นใจกล้าแสดงออก จิกเข้าไปค่ะ มองเข้าไปในกล้องเลย หรือถ้าอยากให้กรรมการรู้ว่าเรามีประวัติมีผลงานอะไร ไฟล์ portfolio เราเตรียมพร้อมที่จะแชร์หรือยัง นอกจากจะเตรียมไฟล์พร้อมแล้ว เวลาที่แชร์ไฟล์อย่าลืมเคลียร์หน้าจอหรือว่า background ต่างๆเอาไว้ ระวังกรรมการจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นนะคะ P ตัวที่สอง presence of mind สติค่ะ อ่าเพราะว่าเวลาสอบสัมภาษณ์ออนไลน์เนี่ยบางครั้งสติมันหลุดง่ายมากเลย ต้องพยายามตั้งใจโฟกัส แล้วก็ฟังคณะกรรมการดีๆว่าเขากำลังถามอะไร อย่าเผลอสติหลุดเป็นอันขาด P ตัวที่สามนั่นก็คือ proactive ไม่ใช่แค่คอยตอบคำถามที่กรรมการถามเท่านั้น แต่ต้องพร้อมรุก พร้อมหยิบยกเอาข้อดีของเรามาสอดแทรกมานำเสนออยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะคำถามที่คณะกรรมการจะถามว่า มีอะไรจะถามคณะกรรมการเพิ่มเติมไหม ข้อนี้แหละเป็นโอกาสที่จะแสดงให้เห็นว่าเราได้ค้นคว้าข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคณะหรือว่าหลักสูตรนี้มาแล้วบ้าง พลิกเอาสิ่งที่เราได้ไปค้นคว้ามา แล้วถามกลับไปเพื่อให้คณะกรรมการได้ให้ข้อมูลเราเพิ่มเติม ขณะเดียวกันก็เพิ่มความประทับใจด้วยว่า เฮ้ย คนนี้เขาทำการบ้านมาดีนี่นา หลังสอบสัมภาษณ์ก็อย่าเพิ่งหยุดแซบ S ตัวแรกนั่นก็คือ smile ยิ้มไว้ค่ะ ไม่ว่าความผิดพลาดจะเกิดขึ้นอย่างไรในระหว่างการสอบสัมภาษณ์ อย่าถอดใจ อย่าเสียใจ อย่าหมดหวัง ลองยิ้มสู้ไว้ก่อน ตัวต่อมานั่นก็คือ A after action review หลังสอบสัมภาษณ์ลองมาถอดบทเรียนดูซิว่าเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือ P pick up หยิบเอาบทเรียนจากการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ที่เกิดขึ้นนั้น มาใช้ในการสอบสัมภาษณ์ครั้งต่อไป อย่าลืมนะคะ เอาเทคนิคสอบสัมภาษณ์ยังไงให้แซ่บๆ ไปใช้ในการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ แล้วจะได้มั่นใจว่าการสอบสัมภาษณ์ของเรานั้น ถูกใจกรรมการอย่างแน่นอนค่ะ
นี่นะครับเป็นคลิปนะครับตัวอย่างแล้วก็เป็นเทคนิคแนวทางนะครับ ซึ่งจาคิดว่ามันค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้พวกเราด้วย เพื่อว่าจะเก็บรายละเอียดต่างๆ เพราะว่าตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เวลา สิบเอ็ด นาทีนะครับเขาจุสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เราควรที่จะทำนะครับ เทคนิคการตอบคำถามคำถามแต่ละคำถามนะครับ บางทีเขาไม่ได้มองแค่ถามแล้วก็ตอบตรงนั้น บางทีเขาต้องการที่จะสื่อด้วยว่าแบบคำถามเนี้ยเราต้องเขาต้องการดูทัศนคติของเราก็ได้ ว่าเราเนี่ยเข้าไปเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเทคนิคต่างๆนะครับ ที่คุณจ่าได้หามา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่จะทำให้เรานะครับไม่พลาดนะครับในวันที่จะต้องสัมภาษณ์จริงๆเนาะตามนี้ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแปดเทคนิคเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เช็คระเบียบการก่อนเลย นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ ในการที่จะพาเรานะครับ ไปสู่ขั้นตอนแรก เช็คด้วยว่าระเบียบการเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าอย่างไรนะครับ วันเวลาตอนไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้เช็คให้ดีๆด้วย บางที่นะครับจะเป็นแบบออนไลน์ บางที่เป็นออฟไลน์นะครับ เราควรศึกษาให้พร้อม ต่อไปนะครับ เช็คโปรแกรมนะครับ หมายความว่าแต่ละที่แต่ละมหาวิทยาลัย ใช้โปรแกรมที่แตกต่างไม่เหมือนกัน บางที่ใช้ Zoom บางที่ใช้ Meet บางที่ใช้ Microsoft Teams ตรงนี้แตกต่าง เราควรที่จะต้องศึกษานะครับว่าโปรแกรมที่เราใช้เนี่ย ที่เขาใช้นะครับ มันเป็นอย่างไร แล้วเราเนี่ยมีความรู้ขนาดไหน เราพอเรารู้แล้วว่าอ่ะที่มอมหิดลนะเขาใช้ Microsoft Teams เราต้องไปศึกษาแล้วว่าขั้นตอน step เนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อให้ถึงวันที่จริงเนี่ยเราจะต้องไม่เราจะไม่ประมาทนะครับ ตรงนี้แต่ว่าบางทีเขาใช้ Zoom ก็ได้อะใช้ Zoom ก็ได้ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับตัว Zoom อยู่แล้ว เรานะครับอย่าเพิ่งประมาทตรงนี้ด้วย แม้ว่าเราจะเคยผ่านมานะครับ วันนั้นเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะสำคัญทุกคนรู้ดีนะครับ ลองซ้อมซิว่าอุปกรณ์ device ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นอย่างไรมันพร้อมหรือเปล่านะครับ หนึ่งถึงสอง วันก่อนได้นะครับ เช็คให้ดีเช็คให้พร้อม ไปดูกันต่อนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการสัมภาษณ์นะครับ ตรงนี้นะครับว่าเราเนี่ยใช้เครื่องมืออะไรบ้าง บางคนนะครับไม่ได้ใช้เพียงแค่โทรศัพท์นะครับในการตั้งใช้ iPad นะครับเพื่อความสมบูรณ์บางทีอาจจะต้องมีการเซ็ตกล้องไหมนะครับ มีไมค์หรือเปล่านะครับ ใช้โน้ตบุ๊กปุ๊บกล้องหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เช็คให้ดีนะครับ ในการสอบสัมภาษณ์แบบออนไลน์ มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็น first impression นะตรงนี้สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ วันที่วันจริงก็เคยเจอมาแล้วนะตอนที่ก่อนวันจริงนะ train ไว้โอเคสมบูรณ์ แต่พอถึงวันจริงปุ๊บเกิดอุบัติเหตุปรากฏว่าเสียงนะครับ เสียงที่กรรมการพูดเนี่ย มันเบาเกินไปแบบเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้น เราควรจะแก้ไขอย่างไร อันนี้มันก็อยู่ที่เราด้วยเนาะว่าจะทำอย่างไรดี เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าไม่อยากให้ปัญหานะครับ เกิดขึ้นพอใช้อยู่ปุ๊บปุ๊บอินเทอร์เน็ตตัดเนี่ย อันนี้ก็อีกหนึ่งสำคัญนะครับ ที่ควรระวังด้วย มาดูต่อไปนะครับ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งในที่นี้นะครับ หมายถึงการที่เราเซตนะครับ location หลายๆคนนะครับ อาจจะใช้สถานศึกษาในการสอบสัมภาษณ์วันนั้น แต่หลายๆคนนะครับก็จะใช้ เป็นมุมหนึ่งของบ้าน ลองดูซิว่าสภาพแวดล้อมนะครับ location ในตอนนั้นเป็นอย่างไร พื้นหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ใช่โอ้โหไม้แขวนเสื้อยังแขวนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย แขวนตรงไหนไม่พอนะครับ แขวนไอ้ตรงเป็นประตูอย่างเงี้ย สมควรไหม ไม่ได้เลยนะครับ ลองดูนิดหนึ่งเรานะครับ กล้องดีนะครับ ไมค์ชัดนะครับ ภาพสวย พื้นหลังนะครับ ควรจะมีการเซตบ้าง อาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรขนาดนั้นนะครับ ลองหามุมที่ดีๆนิดนึง อาจจะเป็นวันดีเดย์นะครับในการจัด location ด้วย ใครอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสละกัน นอกจากนี้นะครับ เรื่อง location ไม่พอ ลองดูสภาพแวดล้อมด้วยตรงนี้นะครับ ว่าสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร บางทีโอ้โหแบบ ที่บ้านนะครับ แบบเป็นครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยแบบอาจจะมีเสียง นะครับเข้ามา เรานะครับควรบอกนะครับ คนในครอบครัวว่า วันนี้นิ่งๆนะนะครับ เราจะมีการสอบสัมภาษณ์ นะครับ เพื่อให้ในวันนั้นนะครับ มีความเงียบที่สุด เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับพวกเรานั่นเอง อันนี้คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องของการแต่งกายในคลิปก็พูดมาบ้างแล้วนะครับ ก็คือ ชุดนักเรียนดีที่สุดนะครับ ยกเว้นแต่ว่านะครับ โรงเรียนแบบโรงเรียนขยายโอกาสอะไรโอเคเขาอาจจะใส่ชุดพละอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร แต่ แนะนำนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านนะครับ คุณครูไม่ได้มาดูแลนะครับ ใส่ชุดเล่นๆ อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ อันตรายถึงชีวิตท่านเลยนะครับ หลายๆท่านหลายๆอาจารย์นะครับ เรื่องเล็กๆนะครับ เขาดึงมาเป็นประเด็นใหญ่ได้ ตรงนี้ต้องระวัง นะครับ เซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ แต่งหน้าพอประมาณ นะครับ เรื่องของผมเป็นอย่างไรผู้ชาย อันตรายนิดนึงนะครับ ตัดผมให้เรียบร้อยตรงนี้ เพื่อให้เป็น first look impression นะครับ กับกรรมการ เรื่องต่อไปนะครับ ลองดูว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ในการเตรียมตัวนะครับ list รายการเลย step หนึ่งทำอะไร สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะครับ เป็นการ list รายการนะครับ ว่าสิ่งที่เราต้องทำมีอะไร เตรียมพร้อมสัมภาษณ์จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้มันไม่มีปัญหานะครับ อย่างเช่นวันนั้นเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย อยู่ดีๆเขาถามบอกว่า ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ อ้าวอยู่ไหนล่ะเตรียมให้พร้อมนะครับเอกสารหลักฐานต่างๆระเบียบการที่เราส่งออนไลน์ไปนะครับทางที่ดีเก็บไว้นะครับกับตัวปริ้นออกมา แล้วควรเก็บไว้หลายๆที่นะครับปริ้นมาเป็น paper ด้วยเก็บเป็นไฟล์เอาไว้เผื่อว่าเขาต้องการให้เราส่งหลังจากสอบสัมภาษณ์ก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมไฟล์ port นะครับไฟล์เกียรติบัตรต่างๆนะครับ บัตรประชาชนสูติบัตรพวกนี้เตรียมไว้ได้เลย โดยเฉพาะบางทีเรื่องของ port เขาอยากจะถามเรื่องราวใน port อย่างเงี้ย แล้วเรา มันมีเยอะใช่ไหม เขาพูดถึงเรื่องราวใน port เนี้ยเรื่องของกิจกรรมนู่นนี่นั่น ถ้าว่า port ไม่ได้อยู่ข้างตัวเราเนี่ยอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้ในตอนนี้นะครับ ไปดูกันต่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งมาสู่ที่ปัจจัยที่เราจะมีนะครับกิจกรรมในวันนี้ก็คือเรื่องของการ ต้องซ้อมนะครับซ้อมบ่อยๆเพราะอะไรนะครับเวลาจริงจะได้ไม่ประมาทนั่นเองนะครับการซ้อมกับเพื่อนซ้อมกับคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวนะครับหรือว่าคุณครูนะครับประจำชั้นครูจาประจำวิชาก็ได้นะครับตรงนี้ช่วยเราได้เยอะ นอกจากนั้นนะครับไปถึงหัวข้อต่อไปนะครับก็คือการฝึกซ้อมฝึกพูดด้วยตรงนี้จะช่วยให้เรานะครับมีความมั่นใจ มากขึ้นไปนั่นเองคราวนี้มากลับสู่กิจกรรมของเราดีกว่านะครับคราวนี้นะเดี๋ยววันนี้จะให้พวกเราจับคู่กันเองก่อน ละกันเนาะเราก็ลองสอบลองสัมภาษณ์กันดู นะครับคนหนึ่งอาจจะเป็นกรรมการอีกคนหนึ่งให้เราเป็น คนที่ถูกสัมภาษณ์ซ้อมก่อนวันนี้อยู่กับเพื่อน ครั้งหน้า เจอกันเราสองคน <laughs> นะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวให้เราจับคู่กันก่อนเลยจับคู่สอง เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้สู้ๆนิดหนึ่งนะนะครับเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยว เรามาลองจับคู่แล้วก็ซ้อมสัมภาษณ์กันดูเนาะ
Yeah, all yeah, these make 'em these. All yeah, eyes take 'em your. Yeah, all yeah, these make 'em these. All yeah, eyes. All yeah, eyes.
อ่ะนะครับกิจกรรมนะครับนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆให้เราฝึกซ้อมนะครับแล้วก็อย่าลืมหัดนะครับเราต้องฝึกซ้อมกันเยอะๆอยู่ที่บ้านซ้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ การฝึกซ้อมกับตัวเองจะทำให้เราไม่ประมาทนะครับ แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนก็สามารถที่จะชวนเพื่อนนะครับ จับสลับปรับคู่กันนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราจะได้มิติในคำถามต่างๆ ตรงนี้จะช่วยให้เรานะครับ สามารถจะประสบความสำเร็จได้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ